สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่รักและเคารพทุกท่านครับผม พ้อกันคือเก่าครับกับสงค์ ชำนาญ มื้อนี้ หาเวลามันเลาะนาจักหน่อยพี่น้อง ข้าวงามครับปีนี้ครับฝนดีแฮง คนกำลังคนกำลังใส่ปุ๋ยก็ หลายครับนั่นพวกตัดข้าวก็มี มื้อวานนี้ก็ได้เบิ่งแล้วล่ะเนาะ บอสโจเพิ่นได้ เปิดสอน ทำโซเชียล ผมก็อยากไป เรียนอยู่บังเอิญมันช่วงนี้มันบ่ว่างครับ โอ้คันมันอยู่คันมันว่างนี่ อยากไปเรียนครับเพราะว่าเฮาก็มือใหม่นะเฮาก็บ่ฮู้หยัง เฮาอยากไปเรียนรู้ ในการทำโซเชียลทำช่อง YouTube นะ เห็นแล้วก็โอ้ ก็สำหรับคนที่เพิ่นไป เรียนเนาะไปเรียนรู้เพิ่มเพิ่มเติม ก็ สะออน เพราะว่าเห็นยอดรายได้ของช่อง YouTube ของสาวน้อยแล้วก็โอ้ บ่ธรรมดาครับ อย่างของเสี่ยนนท์จั่งซี้พ่อกรรชัยที่ก็รายได้ แต่ละเดือนนี่ก็ สูงครับ เป็น เป็นหลักแสนน่ะ บ่ได้เป็นช่องสาวน้อยมื้อนี้ก็ หลายแสนครับ แล้วก็อีกหลายช่องที่เพิ่น เฮ็ดเนาะก็ เห็นแล้วก็เออเฮาก็มีแรง มีกำลังที่จะทำ ทำช่อง YouTube ต่อไป เฮาก็เอามาเป็น เป็นแรงผลักดันเฮาไหม เอามาเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube มือใหม่ กำลังจะทำช่อง YouTube ก็ ฟังพ่อกรรชัยเว้าแล้วก็ โอ้ผมก็ มันเฮ็ดให้เรามีกำลังใจขึ้นหลายเติบครับหลายแฮง เพราะว่าหลักการทำช่อง YouTube นี่ก็ พ่อกรรชัยเราก็บอกอยู่ว่าต้องขยัน ขยันอย่างเดียว อยากถ่ายหยังถ่ายไปว่าซั่นเอ้า ก็ลองเบิ่งครับ อย่างเสี่ยนนท์สิล่ะเมื่อก่อนนี่เราก็ เราก็อายเด้บ่หาญเว้า เราก็ ให้คำแนะนำดีอยู่ เราต้องสลัดความอายออก ต้องกล้าเว้า ต้องกล้าแสดงออก ครับเราก็เก็บเอาความรู้นิดน้อยจากที่เราเบิ่งในช่องนั้นช่องนี้ก็ เก็บรวบรวมไว้ เอามาปรับปรุงใช้ใน ตัวเจ้าของ แล้วก็ที่ เดินหน้าต่อไปครับ ก็ที่แม่ทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน มีข่าวสารอย่างมาแกล้งกะก็สิมาแกล้งข่าวสารให้พี่น้องได้รับทราบ ช่วงนี้ก็งานมินิอิหยังก็ บ่มีนะครับเนาะ อีหลาอุ๋งอิ๋งก็อยู่บ้านพักผ่อนสบาย มื้อก่อนนี่ก็ ลูกหมาอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ออกแล้ว น้องดีดีก็ออก เจ็ดโตพี่น้อง ตัวผู้ ผู้สาม ตัวแม่สี่ มีแต่ตัวงาม น้องดีดีก็เป็นหมาแสนรู้ครับ ขนาดเป็นหมาไม่ลูกอ่อนก็บ่ได้หายเด้ ก็ถือว่าดีอยู่ โอ้เป็นหมาที่แสนรู้แฮง เอฟ ซี ก็หลั่งไหลเข้าไป หาแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ก็บ่ขาดสายครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ขนาดบ่ได้ออกคอนเสิร์ตบ่ได้ไปงานมินิก็ เอฟ ซี ก็บ่ขาดว่า ไปซุมื้อ เอฟ ซี เอาของไปให้แน่เอารางวัลไปให้แน่ ก็ดีใจครับ เดี๋ยวผมก็ มีเวลาเดี๋ยวว่างก่อนครับผมก็จะเดินทางไปหาน้องเหมือนกันช่วงนี้ เพราะว่า บ้านผมก็ห่างจากบ้านน้องบ่ไกลปานใด ผมอยู่ราศี ส่วนน้องอิงนั่นอยู่ อำเภอเมือง ครับ ระยะทางก็ประมาณสี่สิบกิโลครับพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อใดเดินทางไปเดี๋ยวผมติด ถ่ายมาให้เบิ่งครับ เอามื้อนี้ก็ ก่อนนอนพระจากก็เอา ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับโชคดีไม่ใช่ รวยๆปังๆครับผมสวัสดีครับ